สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรคำนวณ และการใช้ Google Sheet ของผมเองครับ คือผมสร้างขึ้นมาเองเนาะก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับ โดยที่ชีตนี้ผมก็ไปตามหาสูตรคำนวณต่างๆของเกมนะว่าเว็บนั้นเว็บนี้แต่ละเว็บเนี่ยเขาใช้สูตรคำนวณแบบไหนเหมือนต่างกันยังไง
祈りですか？
ผมก็จะมา
世が必ずや答えましょう。
เอามา adapt นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้การคำนวณตัวเลขออกมาได้ค่อนข้างตรงนะครับ คือแบบใกล้เคียงเลยอ่ะผมได้เทมาผมบอกเลยว่าแบบใกล้เคียงแบบ 99.99% นะฮะ Google Sheet ของผมมันใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Sheet ในการคำนวณ Damage Output ของสกิลของตัวละครในเกมแต่ละสกิลนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะฮะ ใส่ตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าตาที่ผมได้ทำขึ้นมาเนาะ ก็วิธีใช้อาจจะง่ายมากๆเลยครับ ก็จะตรงตัวเลยนะครับ เพียงแค่ ตรงของ Base Damage เนี่ยBase Damage เนี่ยให้เพื่อนๆใส่ตัวเลข Attack ของตัวละครนั้นๆหน้าแรกปัจจุบันได้เลยครับ Damage Attack รวมAttack รวมมีเท่าไหร่ เอามาใส่ในช่องแรกนะครับ ส่วน skill เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ skill เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ของสกิล ultimate ของเราอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่กี่จุดใช่ไหมครับสมมติว่า ultimate ของ Jinhsi เนี่ยมี damage อยู่ 2 จุดก็คือ damage ตั้งต้นคือ 431.78% กับอีกอันนึงก็คือ 1,000% นะครับ อันนี้ผมอยากรู้ว่าที่ 430.8% เนี่ย damage มันมีเท่าไหร่ ผมก็เอา damage skill ณปัจจุบันที่เรามีในเกมนะครับ เราอัพไปเท่าไหร่นะ เราก็เอามาใส่ในกรอบในช่องนี้เลย ใส่เปอร์เซ็นต์ตามหลังด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นโบนัส โบนัสคืออะไร โบนัสคือพวกโบนัส damage ต่างๆ ภายในเกมนะ ก็จะมีของโบนัส damage นะครับ ก็คือโบนัส damage จะเป็นพวกโบนัสความเสียหายการโจมตีปกติ โบนัส heavy โบนัส ultimate โบนัสธาตุอะไรประมาณนี้ครับ เอามารวมให้หมดนะ สมมติว่าเราตอนนี้เป็นสกิล ultimate ใช่ไหมครับ สกิล ultimate เนี่ย เรามีโบนัสธาตุอยู่ สมมติว่าผมมีโบนัสธาตุอยู่ 72 แต่โบนัสสกิล ultimate ผมไม่มีเลยนะครับ ในเคสของผมนะ ในตัวของ GC ของผมอะไม่มีโบนัส ultimate เลย ก็คือก็เราเพียงแค่เอา 72 เนี่ยมาใส่แค่นั้นครับ สมมุติว่าเพื่อนๆมีโบนัส damage ที่ ultimate อยู่ที่บวก 20% ใช่ไหม แล้วก็มีโบนัสความเสียหายธาตุอยู่ 72% เนี่ย เพื่อนๆก็ 72 เนี่ยไปบวกกับ 20% ก็จะเป็น 92% อะไรประมาณนี้ครับ ส่วน damage amplify เปอร์เซ็นต์เนี่ย เพื่อนๆสามารถอ่านในเกมได้เลยนะ ในเกมมันจะมีที่เขียนบอกว่า damage amplify ถ้ามันมีเขียนว่า damage amplify เปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ เราเอา damage ตรงนั้นอะ มาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะเอามาใส่ในช่องนี้นะ ส่วน damage depend คืออะไร damage depend คือเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาง่ายๆคือ skill outro ของตัวละครทุกตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น เถาฉีใช่ไหมเถาฉี outro จะบวก damage skill 38%ใช่ไหมครับ ตรงนั้นแหละคือ damage depend นะ เพื่อนๆก็เอามาใส่ตรงนี้นะ ไม่ใช่เอามารวมตรงนี้นะ ไอ skill outro ของตัวละครทุกตัวนะครับ ตอนเนี้ยที่รู้อยู่อ่ะ มันจะอยู่ในช่องของ damage depend นะครับ หรือไม่ก็ ส่วนของซันหัวเนี่ยที่มี outro เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 38%อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็เอามาใส่ในช่องนี้นะครับ นี่ก็เป็น damage depend เนาะส่วน crit damage ก็มีเท่าไหร่ในหน้า status ก็เอามาใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องไปหักลบ100ไม่ต้องนะครับ มีเท่าไหร่เอามาใส่เลย ใส่เลขเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ในช่องนี้ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ต่อท้ายเนี่ยให้เพื่อนๆใส่เปอร์เซ็นต์กำกับด้วยนะครับ มันจะเอามาคิดคำนวณเนาะ ต่อไปจะเป็นส่วนของ resistance นะ resistance เนี่ยก็คือจะเป็นพวกการต้านทานของ monster ต่างๆนะครับ โดยการคิดก็คือเราจะใช้เลเวลชา ก็คือเลเวลตัวละครของเรานั่นเองนะ ปัจจุบันเลเวลตัวละครเราเท่าไหร่นะครับ level enemy ก็คือ level monster ที่เราไปตี monster level เท่าไหร่ก็เอามาใส่นะครับ ส่วน res enemy percent ก็คือค่าต้านทานธาตุของ monster นั่นแหละ โดยปกติค่าต้านทานของ monster ที่ไม่ใช่ธาตุตรงกับตัวมอนอ่ะ มันจะมีอยู่ที่ 10%ใช่ไหมครับ ส่วน res pen character percent ก็คือค่า damage การเจาะธาตุdamage เจาะธาตุนะ ไม่ใช่เจาะป้องกันนะ เจาะธาตุเท่าไหร่ก็เอามาใส่นะครับ ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น res total นะครับ โดยการที่คำนวณของตัวเนี้ยก็จะคือ เอาตัวของ ไอค่าป้องกัน res enemy เนี่ยเอาข้างบนเนี่ยมาลบช่องข้างล่างนะครับ มันจะได้ผลตรงนี้นะ อย่างในนี้ก็คือช่องนี้มันว่างก็คือ0นะครับ ข้างบนมี 10%ใช่ไหม ก็เท่ากับว่า res total อยู่ที่ 10%นะครับ ส่วน res multiplier เนี่ยก็คือจะเป็นสูตรคำนวณ ไอ้สักอย่างหนึ่งแหละ นะ ผมก็ลืมไปละ แต่มันมีสูตรในนี้อยู่นะครับ ผมมุมไว้ไม่เปิดสูตรนะฮะ ให้เพื่อนๆไปหากันเอาเองเด้อ นะ ก็คิดคำนวณออกมาก็คือ คิดง่าย ค่าต้านทานของมอนมีอยู่ที่สมมติมีอยู่ที่ 100%ใช่ไหมครับ res multiplier เนี่ย แล้ว มอนมันโดนลดไป เอ้ย เราทำ damage ไป100ใช่ไหม มอน มีค่า res enemy หรือค่า res enemy เนี่ยมีค่าต้านทานอยู่ 10%ก็เอา100ไปลบ10ก็เหลือ90ใช่ไหมครับ อันนี้คือจะคิดง่ายประมาณนี้นะ แต่จริงๆมีสูตร รายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ค่า def ignore นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ สมมติว่าตัวละครอย่างเช่น อ่ะ ตัวละครชังหลีเนี่ย มี skill ที่มีค่า ignore เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เราก็เอาค่า ignore เปอร์เซ็นต์มาใส่ช่องนี้นะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะ หลังจากนั้น พอใส่ครบสูตรมันก็จะคำนวณมาให้นะฮะ อันนี้ก็คือค่า diff multiplier ของตัว monster นะครับ มันจะมีค่าลด damage ของเราอยู่ที่ประมาณ 50% หรือถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็ 0.5 นะครับ อันนี้คือที่มันคิดได้เนาะ หรือจะเรียกอีกอย่างนึงค่า diminishing return ก็ได้ ยิ่ง monster level เยอะ ค่า diminishing return เนี่ย ก็จะต่ำ เอ้ย ก็จะสูงนะครับทำให้ damage ที่เราทำออกมาก็จะต่ำลงนะครับส่วนค่า damage reduce base percent เนี่ย ก็คือเป็นค่าลดความเสียหายที่มอนได้รับอะครับ monster ตัวนั้นมีค่าลดความเสียหายเท่าไหร่ ก็เอามาใส่ ค่าพื้นฐาน โดยปกติค่าพื้นฐานก็คือเป็น base ของติดตัวมอนเลย base ติดตัวมอนไม่มีศูนย์ก็คือปล่อยว่างนะครับ ส่วนที่เป็น damage reduce additional percent เนี่ย ตัวเนี่ยก็คือสมมติว่า monster มี buff ลดความต้านลดความเสียหายที่ได้รับ 10%เงี้ยเราก็ 10%มาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วมันก็จะคำนวณออกมาให้เนาะ อันนี้คือเป็น1นะ คือค่า default จริงๆมันคือ1เพราะมันจะเอา1เนี่ยไปคูณนะครับ ไปคูณในสูตรนะ1คูณอะไรได้ก็ตัวเดิมใช่ไหมครับ ต่อไป element reduce element reduction เนี่ย มันไม่ใช่ค่า resistance นะครับ มันคิดคนละตัวคูณกันนะ Element reduction base กับ reduce element reduce additional เนี่ย มันเป็นตัวแยกกันเนาะ โดยปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มี monster ตัวไหนที่มีค่า พวก element reduce นะครับ ยังไม่มีมอนตัวไหนมีนะ เราก็เลยต้องใส่ศูนย์นะครับ หรือปล่อยว่างไปเลยเนาะ มันก็จะเป็น1นะครับ ต่อไปก็คือเป็นการคิดคำนวณละ ใน base damage เนี่ย จากสีแดง สีส้มๆ สีแดงๆนะฮะ การคำนวณออกมาปุ๊บ มันจะได้ 9,732.3212 นะครับ ส่วนโบนัส damage เนี่ยก็คือเอาช่องเนี่ย เอามาคำนวณนะครับ ผลออกมาก็คือโบนัส damage เราจะเพิ่มขึ้นเป็น 4.152.8 ถ้าเป็นเท่าตัวก็เพิ่มเป็น 4 เท่าอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เดานะ <coughs> สูตรไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ค่า resistance นะครับ resistance ก็คือมอนเนี่ยมันจะโดน damage เพียงแค่ 0.9 นะครับ ก็คือโดน damage เพียงแค่ 90% นะฮะ ผลรวมออกมา damage ที่ทำได้ก็คือ 18,184.2192 อันนี้คือ damage output ออกมานะครับ damage จริงๆเลยสามารถเช็คในเกมได้ เดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้นะว่า มันเป็น damage ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่าง อีกอันนึงก็ได้ สมมติว่าตัวละคร Jinhsi ของผมตอนนี้นะครับเลเวล 80 Attack อยู่ที่ 2,254 ส่วน skill damage เนี่ย ผมจะใช้เป็นโจมตีปกติ ใช้เป็นโจมตีปกติดีกว่า ไม่เอา ultimate ละ ตีปกติ ตีปกติของ Jinhsi เนี่ย มันจะอยู่ที่ ตัวเลขราวๆ เอาแค่ฮิตแรกนะ stage แรกของการโจมตีปกติอยู่ที่ 36.18% 36.18% ใส่ไปเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ละ ปุ๊บ ส่วนโบนัส damage นะครับ ตอนนี้ของผมก็ใช้เป็นเลขตัวเดิมเนาะคือ 72% นะครับ crit damage ก็คือ 241% นะเลเวลตัวละคร character ก็คือ 80 นะครับ ตัวละครที่เราจะไปตีจะเลเวล 80 ผมจะเอาไปตีไก่ในแผนที่ Firmament นะครับ แล้วก็ไก่เนี่ย โดย base ปกติของ monster ทุกตัวจะมีค่า resistance พื้นฐานอยู่ที่ 10%นะครับ ที่ไม่ใช่ตรงธาตุนะ ไก่มันจะมี resistance ธาตุลมประมาณ 40%ส่วน 10%เนี่ยจะเป็น base ของธาตุอื่นๆ จะมี resistance อยู่ 40%นะครับ เราก็จะใส่ 10 ตรงนี้ ส่วนค่า pen character ค่า pen ค่าเจาะธาตุอะตัวละครปัจจุบันเราไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เนาะ0ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่า ignore ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ damage reduce อันนี้ไม่มีไม่ต้องใส่ อันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ damage ผลรวมออกมาอยู่ที่ base damage เราอยู่ที่ 815 นะครับ โบนัส damage ก็อยู่ที่ 4.152 เนาะ แล้วก็ resistance อยู่ที่ 0.9 นะครับ damage ที่ทำออกมาได้มันจะอยู่ประมาณราวๆ อ่ะ โอเค ผมเช็คละไก่ มี เลเวล 80 นะครับ แล้วก็ damage bonus ของผมเนี่ย ใน Echo ของตัวละครเนี่ย มันมี damage bonus การโจมตีปกติอยู่ 8.6 นะครับ 8.6 บวกกับ 72 ก็จะเป็นเท่าไหร่ 80.6 damage เอ้ย 80.6 นะครับ ตัวมันปัดเป็น 81 เนาะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวของ damage resolve ก็อยู่ที่ 1,604.34606 นะครับ อันนี้คือ damage ที่ตีปกติฮิตแรกจะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูดีกว่านะครับ มาผมจะมาตีให้ดูนะครับ ตัวเลขจะตรงหรือเปล่า อ่ะ ไม่คิ ติดคิ 1,605 เห็นไหม มันใกล้เคียงมากๆเลยนะฮะ อ่ะ ไม่คิเห็นไหม ไม่คิ คิ 1,613 ปึ๊บ อ่ะ 1,623 อ่ะเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งเผื่อมี buff อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการ perfect dodge นะฮะ ตี 1,623 อันนั้นไอที่เป็น 1,623 คือ monster level 76 นะครับ damage ก็เลยเพิ่มนะ เรามาตีตัวเลเวล 80 กันดีกว่านะฮะ อ่ะ ตัว 80 1,605 เห็นไหมฮะ ตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียงและเชื่อถือได้เลยนะครับนะเห็นไหมครับ มันค่อนข้างตรงเลยนะ แสดงว่าสูตรในการคำนวณเนี่ยสามารถเชื่อถือได้เกือบ 100% เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามา test เสือกันดีกว่านะครับ เสือเป็นธาตุแสงใช่ไหมผมจะ test ด้วยการตีปกตินะครับ ตัวเลขจะได้เหมือนเดิมเนาะ เสือเป็นธาตุแสง ค่า resistance เสือจะอยู่ที่ประมาณ 40% เลเวลเสืออยู่ที่เลเวล 81 ตัวเลข damage ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราไปดู damage กันดีกว่าเนาะ damage ตรงนี้คำนวณออกมาได้ 1,066 นะครับ 1,066 เนี่ย แล้วพอเราไปตีจริงๆอ่ะ พอเราไปตีจริงๆอ่ะ damage ที่เราทำได้มันจะมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ คุณเห็นไหมเสือตัวนี้เลเวล 81 ผมจะให้ด้วยการตีปกตินะฮะ ปั๊บติดขี้ไหมหลบก่อนนะฮะ 1,067 1,067 เห็นไหม เห็นไหมครับว่าเสือเราก็ตีอยู่ที่ damage ประมาณ 1,066 67 มีการปัดขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามสูตรที่เราคำนวณมาแทบจะเป๊ะเลยก็ว่าได้นะฮะแทบจะเป็นไปตามสูตรที่เราคำนวณมาเลยนะครับมีการปัดขึ้นเนี่ย1,067 นะฮะแสดงว่าสูตรนี้ใช้งานได้เห็นผลชัดเจนมากๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google Sheet นี้เอาไว้ในใต้ description นะ เพื่อนๆที่อยากลองคำนวณ damage เล่นๆดูอย่างเงี้ยเอ้ย skill นี้กดแล้วมันจะได้เท่าไหร่แล้วถ้ามันติดคีอย่างเงี้ย skill ฉีด Jinhsi รวม damage แล้วมันจะยิงแรงเท่าไหร่อย่างเงี้ยเวลาติดคีเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอาตัวเนี้ยไปคำนวณได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับเนาะก็ถ้ามีประโยชน์นะก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับ Wuthering Waves ก็จะมีมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้การคำนวณ damage บึ้มบั้มซัมบี้ไปเลยจ้า ขอบคุณมากครับ